อ่าสวัสดีครับพอลลี่คร
ค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ับ วันนี้มาตามแนวทางตามเล่าวเนาะพอลลี่เนาะ
ตำเล่าวครับตำเล่าว
โอ้สูตรใหม่แม่นก็พอลลี่ว่าอีหลีเนาะสูตรใหม่ที่พอลลี่ว่านำเฮ็ดหาจนฮอดตีสองตีสาม
เขาอีหลีติ
ครับ
เขาอีหลีสิบสี่นะครับ อืมถือว่าสุดยอดอีหลีนะครับสำหรับเลขพอลลี่เนาะนะครับเอาพอลลี่โชว์อัน
อันนี้ของวันที่ยี่สิบห้าครับที่พลาดมา
ตัว ครับอืมออกสิบสี่นะพอเนาะ
อ่าสิบสี่
ครับ
สิบสี่มาตรงๆ
นี่สิบสี่ อืมนะครับ มาเลยได้ว่าไว้ได้พอในคลิปว่า
สังเกตเบิ่งเด้อครับ มันมักออกคู่ใดให้สังเกตเอา
สังเกตเอาเนาะนะครับ ที่มารวยบอกพอลี่ว่าชุดร่วมน้อยพอลี่มันมักตรงกันมักออกเด้เอามาจับคู่ใส่กันเมื่อพี่น้องได้พอแต่ชุดร่วมน้อย อืม
เกือบชุดรวมน้อยเนาะ
ที่เขาว่าเลขมันตรงกันมันมักเขานะ
ครับ
มันมีสิบสี่อยู่แถวใต้เห็นบ่นั่น
เออ เห็นป่ะครับ แต่ร่วมน้อยสิบสี่ลางกันมาครับเห็นป่ะ
นั่นเห็นบ่เข้ากัน มันมักสิไป
นี่มักมักถือกับชุดนี้เนาะเขาอีหลีพี่น้องนะครับ พูดว่าสุดยอดอีหลีเนาะ
สิบสี่อยู่ข้างล่าง
อืมอืมนี่นี่ชุดใหม่เพิ่นนะครับ ชุดตำเล่าชุดใหม่อืมมาตรงกับรวมน้อยเข้ากันนะครับออกอีหลีนะครับสิบสี่
ส่วนมากมันสิมักเป็นซี้เนาะ
ครับเอาลงเลยพอนะครับก็ถือว่าเฮากับถ้าเบิ่งกับมือตำเล่าออก ว่ารวมได้มีตัวใดหรือชุด ชุดล่าห้องมีตัวใดนะครับ เอามาจับกวนเบิ่งก็ได้นะครับเป็นอีกสองทางหนึ่งวิธีตัดเนาะพอลี่เนาะ
ครับผมครับ
อืม หรือพี่น้องตัดบ่เก่งก็พอลี่ตัดให้นะครับว่าเพิ่นมักตัวใดนะครับ แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดชุดเตรียมไว้ก่อนก่อนเลขฟังลาวจะออก
ครับ
คือเฮาเห็นภาพรวมทั้งเบิดเนาะ
ครับครับ
อืมครับ
แล้วเบิ่งฮอดมื้อสิเบิ่งว่ามันสิมีเลขมาแรงมีเบิ้ลมาให้เห็นอีกบ่นะ
อืมแม่นๆนะครับ
สิเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ
นี่เฮาก็สิออกปั๊บเฮ็ดให้ปึ๊บเลยติพ่อ
ครับเฮ็ดให้ปั๊บโลดกติกาว่ารออั่นบ่ได้รอให้ยาก
เออ อันนี้เป็นชุดใหม่เนาะเนี่ย
ชุดใหม่ครับ
ชุดใหม่เนาะนะครับ อืมก็ถือว่าอืมเขาดีเว้นอยู่เพราะงวดสองงวดดอกพอลี่นะตามมาเลยชุดลาวพอลี่เนาะ
เว้นงวดหนึ่งครับ ตามไล่เบิ่งแล้ว
อืมไล่งวดหนึ่งอะเนาะพ่อส่วนใหญ่
ครับเว้นงวดหนึ่ง
อืมครับก็ชื่อบางคนก็สิว่าหลายตัวแน่นะครับก็เฮาก็เบิ่งฝันเฮาเข้ากันบ่
ครับ
หรือมีตัวในใจเฮาบ่มันเขาก็เลยชุดเต็มเฮาบ่นะพอลี่
ครับครับ
อืมเฮาก็สามารถบ่งเอาได้แต่ว่าพอลี่ก็จำให้แล้วว่าชุดเด่นเป็นตัวใดนะครับ ที่เพิ่นมักเนาะในชุดเลขของตัวของเราเอานะครับพอลี่โชว์นะครับว่ามื้อนี้พอลี่ให้มาจังได
มื้อวัน
บ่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 ได้เอาตัวนี้ก่อน
จันทร์ที่ยี่ บ่
เออ
มื้อวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดครับ
อืม
นี่ครับ
นี่นะครับคือชุด
วันจันทร์ที่ยี่สิบแปดครับ
ลาวพัฒนา
มีหกตัวนะครับเนาะ
ครับครับ
สี่ห้าสองหนึ่งศูนย์สามเนอะนะครับเลขเบิ้ลห้าห้าเก้าเก้าเนาะอืม เป็นชุดหกตัวตัวรักของเพิ่นนะครับ
เมืองไว้แคบไว้ครับ อันนี้คือชุดใหม่ครับ
อืม
ชุดพัฒนาล่าสุด
ชุดชุดล่าสุดเนาะ
ครับ
ล่าสุดนี่ออกตำแหน่งนี้นะพอเนาะ
ครับครับ
คือสิบสี่นะครับนี่นะครับเขาก็จำเอาน้ำว่ามันเคยออกในของพอลี่เนี่ยนะครับคือเขาแคปหน้าจอไว้เป็นซีตีนะพอลี่เนาะ
ครับครับ
คือว่าสุดยอดเลยนะครับตำเล่าพอลี่เนี่ยอ่าลงเลยพอนะครับพ่อหนาเชียว่า เพิ่งเฮ็ดมานี่เริ่มเข้าดีเด้บ่ค่อยเว้นโดน
ครับครับ
อืม ความตั้งใจเนี่ยก็เกินร้อยนะไต่โคบหอดตีสอง <laughs> นะครับผู้ใดมีโชคมีชัยน้ำพอลี่นะครับ อยากสนับสนุนค่าชากาแฟก็ติดต่อมาเด้อนะครับ อืม
มื้อคืนน่ะเข้าตีหนึ่งพู้นเดะแต่โอ้ปวดหัวปวดหัว
โอ้เจ๊ดาอะไรเด้อพอเอ้ยเอาพอดีพองามเนาะ
เอ้ยหยุด หยุดเบิ่งก่อน
เดือนหลาย
เออเอาพอดีพองาม
เอาเพิ่นงมเด้
กำลังนำหาแหม
เจ้โอ้ให้เขาอยู่ตัวแล้วเขาก็สิบ่ลำบากปานนี้เนาะ
แม่นแม่น
อ้าวตอนนี้เพิ่นกำลัง
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นคือจั่ง
ตามเนาะ
อั่น วางเป็นเลขสูตรได้ซั้นเดะ
อืม
ก็เลยว่าบ่สิเอาเป็นเลขสูตรคือเพิ่นดอกว่าเลขมันหมุนไปหมุนมา
ครับ
เราเอาเก่งแค่ถอดรหัสไว้ซะก่อน
ครับผมอ่ะนะครับ เดี๋ยวจะเขาจะโชว์เลยนะพอลี่เนาะว่า
ครับครับ
พอลี่ให้ตัวไหนอ่ะโชว์ให้พี่น้องคนดูได้ป่ะ
ยกยกโชว์มา
อ่า อันนี้เป็นของแม่ตุ๋ยเด้อครับเด้
ถือๆกับเตี้ยบอกเพิ่นเออถอยหน้าถอยหลัง
อ
ยกขึ้นอีก
อ่าเออนั่นนะครับ
เออพอละส่ำนั้น
เอานะครับนี่ได้อนะครับหมอรวยตัดนะครับ กับพอลี่ตัดเนาะ
ครับ
คือมาตัดว่าศูนย์สามนะครับหาสองหนึ่งศูนย์สี่ห้าสี่หนึ่งสี่ศูนย์ครับสี่สามหาศูนย์หาหนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์สองสามหาสามนะครับ ชุดหกตัวนี้คือตัดทุกรูปแบบมาเลยนะครับ ทั้งตะแคงทั้งแบบสองตัวแบบใดที่ไม่เคยออกดีนะครับเฮ็ดเป็นชุดเต็มให้ สามารถเอาไปเทียบกับเรียกเข้าได้เนาะพอลี่เนาะ
คันรู้ว่าเราจับแบบใดแบบใด
อืม
มันสิมีแต่ละคู่เอาไว้ให้แล้วครับ
ครับผมแล้วพอลี่ก็จับชุดเด่นในคือศูนย์สามสี่ศูนย์แล้วก็สองสามนะครับเลขเบิ้ลห้าห้าเก้าเก้านะพอลี่เนาะ
ครับผมครับ
เอาให้โชคให้มานํพอลี่นะครับเด้อนะครับสำหรับเด็กตำลาวแม่นๆนะครับ อืมชุดเตรียมมือก่อนเดี๋ยวเมื่อออกพอลี่จะตัดชุดเด่นให้เนาะพอลี่เนาะ
ครับผมครับ
จะตัดอีกทีหนึ่งนะครับ อืมนะครับ ตามนี่แหละนะครับโอ้สุดยอดเลยผู้ใดมักตำลาวพอลี่เนี่ยบ่ผิดหวัง เผลอๆดีๆอาจจะมีหกตัวสี่ตัวเนาะพอเนาะสามตัวมันก็เป็นไปได้นะครับ
ครับครับ
ในชุดนี้แหละผู้ใดตัดจริงเลขสามตัวก็จับเอาเลยนะครับ ในชุดนี้แหละนะครับ
อันนี้ของวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมา มันสิมีผล
อืม
มันสิมีผลหวยออกไว้นำข้างล่างครับ
อืมอืมนี่นะครับ เป็นว่า อืมเสียแต่ว่ามีเจ็ด <laughs> มีเจ็ดได้สามตัวเลยนะอืมเขาต้องหาจุดหกตัวมันได้ก่อนมาพอลี่เขาต้องจะมาเห็ดตัวใด
ครับครับ ไอ้แม่นครับ มันต้องเอาหกตัวมาถอดทีละหลัก
อืม อืม จนได้มาจนได้มาชุดเด่นเนาะ
ครับ ครับครับเราก็มาถอดเป็นหกตัวคือกัน
อืมก็สิได้ชุดเด่นหกตัวมาให้พี่ให้น้องนะครับ แล้วเขาก็จะมาจับผัวเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
หน้ามันเขาดีนะไว้
คิดว่าของอันใหม่นี่ มันก็ในใจคิดว่าสิให้มัน อาจสิบ่เว้นว่ะ
อืม
อาจสิให้อยากให้คุมอยากให้มันออก ว่ามื้อคืนนี่ก็คุมฮอดอั่น
อาจสิบ่เว้น
พู้นล่ะตีหนึ่งพู้นล่ะ
อืม
เว้าเป็นตา FC มันแท้
แน่นแน่น
ว่าบ่บ่อยากให้มันเว้นในการออก มันออกเว้นเว้นงวดเลยบ่ค่อยมักปานใด
มันน่ะเนาะ
สิพยายามเฮ็ดให้มันได้ทุกงวด
ครับครับ
แต่ว่าการจับคู่ก็ต้องลำบากแน่เนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เอ่อเฮาก็บ่อะไรจับแม่นให้ตลอดนะครับ แต่ว่าในหกตัวตรงนี้แน่นอนเนาะพอลี่
คัน แม่นคันเราได้ ให้มันออกซุงวดแล้วเราสิได้จับค่อยจับง่าย แล้วมันสิง่ายขึ้นดอก
ครับเดี๋ยวค่อยง่ายขึ้นเนาะ
ครับ
ครับอืมขอบคุณ FC หลายเด้อนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสองช่องคือเก่าเด้อนะครับหมอรวยปันโชค แม่ตุ๋ยรวยรายวันนะครับบอเวนเด้อครับเข้ามาแม่ตุ๋ยรวยรายวันเนี่ยบอเวนนะครับเขียนติดกันเลยเนาะแม่ตุ๋ยเนาะ
ค่ะ
ครับเขียนติดกันเลย
จะได้หาง่ายๆเนาะนะครับผู้ใดหาบ่พอก็พยายามหา <laughs> ถ้าสิวางเลยเนาะแล้วก็หาคนก็ยังให้หาบ่พออยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นช่องใหม่อยู่การการส่งออกของ YouTube มันจังซั่นให้หาให้พอปานใดนะครับ อืมนะครับก็พยายามหาเบิ่งเอานะครับก็สิพอให้ดอก
คันงวดที่ผ่านมาเลขเด่นมันมีสี่ 55 44มัน มันเข้าเดะ
อืม
มันเข้าเทิงห้าเทิงสี่
ครับผม เอานะครับ เดี๋ยวก็ตามกันต่อละเอาโชว์อีกทีหนึ่งพอดีเฮาก็จะจบคลิปเด้อนะครับโชว์ชุดเตรียมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาเบิ่งชุดชุดเตรียมผลก่อนชุดนั้นเกินชุดหกตัวเนาะ
ครับ
ตามนี้นะครับสี่ห้าสองหนึ่งศูนย์สามนะครับเลเวลห้าห้าเก้าเก้านะครับนี่คือพอลี่เฮ็ดให้
แคปไว้เลยเด้อครับ แคปไว้ครับจั่งเบิ่งง่าย
อืมผู้ใดอยากไปตัดตัดเองเลยในชุดนี้นะพอลี่เนาะ
ครับผมครับผม
อืม ก็สิสามารถเบิ่งง่ายๆเนาะ
ครับ
แต่ว่าตัดบ่เก่งก็สิเบิ่งหมอรวยนะครับครับเป็นตุ้ยตัดให้
ครับ
อืมเอาโชว์เลยพอลี่เฮานะครับ
เบิ่งแม่ตุ้ยเพิ่น
อืม
เบิ่งแม่ตุ้ยเพิ่นจับมาบัด
อืมนะครับ ตามนี้เด้อนะครับแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นบ่พลาดโอกาสดีๆนะครับ อืมสามศูนย์สามหาสองหนึ่งศูนย์นะครับสี่ห้าสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่สามหาศูนย์ห้าหนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์สองสามแล้วก็หาสามนะครับ ส่วนพี่น้อง FC ผู้ใดถามเลขท้ายบัตรประชาชนพอลี่เนาะตามไปแล้วเนาะนะครับเลขท้ายบัตรประชาชนนะครับเดี๋ยวพี่น้องถามหา
ลง
สามหกหาเด้อนะครับเลขท้ายบัตรประชาชนพอลี่นะครับที่เป็นฟันว่าตำรวจจับพี่น้องถามหลายคนอยู่นะครับ
อ๋อ
สามหกห้าเป็นเลขท้ายบัตรประชาชนสามตัวนะครับก็ตามนี้เด้อนะครับ อืมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพอลี่เนาะ
ครับ ครับ
เอาสวัสดีครับ